สวัสดีค่ะ จากร้านARPOZONค่ะ วันนี้จะมา รีวิว นิทานเรื่อง ดินแดนแห่งเจ้าตัวร้ายค่ะ นี่ภาพค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จากนักพิมพ์ Amarin Kids ค่ะ นี่และนี่ เรื่องและภาพ เซนดักค่ะ
ใช่ค่ะ
พิมพ์ครั้งที่สองนี่ค่ะ
ไปถึงครั้งที่สองแล้วนะคะ
ครั้งแรกครั้งที่หนึ่งอะค่ะ อยู่ เคยพิมพ์20 กว่าปีก่อน ตั้งแต่ตอนที่บองยังไม่เกิดเลย
อ๋อค่ะ
อยู่ในท้องแม่เป็นเหมือนวุ้นอยู่เลย
อ๋อค่ะ เนื้อหาเป็นยังไงบ้างคะ
เนื้อหาก็ นี่ใครชอบทำเรื่องให้คุณพ่อคุณแม่เคยโกรธนี่
อ๋อค่ะ
ไอตะปูไปต่อกำแพง
ว้ายเหรอคะ
เนี่ย ต่อกำแพง
ค่ะ
แม่เคย นี่เคยก็ไป ขู่หมาด้วยเนี่ย
ผมไปขู่หมาเหรอคะ
แบบนี้เลยขู่หมาแบบนี้เลยใครใส่ชุดนะ
อ๋อค่ะ
เป็นหมาป่าแบบนี้เลยแล้วใครก็ไปขู่หมา
ค่ะ
แล้วนี่คือก็ตอกตะปูด้วย
ค่ะ
ที่กำแพง และนี่แม่เคยก็เลยโกรธมากแม่เคยก็เลย ให้เขาอยู่ในห้อง โดยไม่ต้องกินอาหาร
อืม
และนี่ใครก็เลยจินตนาการว่า ใคร เดินไป ใครเดินไป เดินทางไปด้วยเรือ ที่ น้ำนะคะ
ค่ะ
และใครก็เดินไปที่ เกาะใจตัวร้าย
ว้าวเหรอ
มันมีใจตัวร้ายเยอะมากเลยหลายตัวเลย สามสี่ตัว
ค่ะ
เป็นห้าตัวเลย
ค่ะ
เป็นเหมือนห้าตัวเป็นสี่ตัวเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเราดูนะคะว่าเจ้าตัวร้ายจะมีกี่ตัว
ค่ะ
และนี่ถ้าเหมือนขู่ยักษ์อะไรแบบนี้เลย
ค่ะ
ท้ายสุดเขาก็เป็นราชา
ค่ะ
แล้วเขาก็จะสั่งว่า ยักษ์ต้องทำอะไรยักษ์ต้องทำนู่นยักษ์ต้องทำนี่
อ๋อค่ะ
ใจตัวร้ายค่ะ
ค่ะ
นี่ใครทำ ใครบอกว่าให้ คนแบบนี้เจ้าตัวร้ายใครก็ทำตาม ใครเป็นพระราชาสั่ง เจ้าตัวร้าย
ค่ะ แล้วท้ายที่สุด
นะ
ท้ายเขาทำไม
กลับบ้านไปหาแม่ใคร
ค่ะ
แล้วใครก็เห็นมีอาหารวางอยู่
ค่ะ
ใครก็หายโกรธละ แล้วก็ยิ้มแล้วเห็นไหมคะ
ค่ะ
พอเขาเห็นแม่ทำอาหารนี่ใคร
อืม อาหารทำไมคะ
อาหารยังอุ่นๆอยู่เลย
เหรอคะ
ยังไม่หายร้อนเลย บอกก็เลยคิดว่าใครน่าจะกินอร่อย
อืมมันต้องอร่อยแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเรื่องนี้โปชอบเพราะอะไรคะ
เพราะว่า ภาพมันสวย มันเหมือนขนยักษ์แล้วมันก็เหมือนแบบมีทุ่งหญ้าแบบนี้เลย
คือเหมือนจริงเลยใช่ไหมคะเขาโมโหแม่เหรอคะ
ใช่
โกรธแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ กอดแม่โมโห
โมโห
และตอนหลังใครก็ รักแม่เหมือนเดิมนะ
อ๋อเขากลับมาหาแม่เขาเหมือนเดิม
ใช่
เหรอคะเพราะอะไรคะ
ถ้าใครคิดถึงแม่
คิดถึงแม่ แล้วแม่ตอนแรกแม่บอกไม่ให้กินข้าวแล้วตอนหลังแม่เอาอาหารมาให้เพราะอะไรคะ
เพราะว่า แม่ต้องรักลูกไง
แม่ก็รักลูกเหมือนกันอืม
ลูกก็รักแม่แม่ก็รักลูก
เอออาโปก็เลยชอบเรื่องนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซาบซึ้ง
ซาบซึ้ง ซาบซึ้ง
โอเคค่ะแล้วเรื่องนี้ เป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกมาก
สนุกมากค่ะเยี่ยมค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย